สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับวันพุธ สิบสี่ ธันวาคมนะครับ ก็ ฟุตบอลรายการหลักๆวันนี้ก็จะมีคู่เดียวนะ ก็จะเป็นฟุตบอลโลก รอบรองชนะเลิศนะครับ ก็จะหาอีกหนึ่งผู้เข้าชิง ก็จะเป็นระหว่างฝรั่งเศสหรือว่า โมร็อกโกนะครับผมก็วันนี้ต้องบอกว่า มีทุกอ่าทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับผม อ่ะส่วนเรื่องของผลงานอะไรต่างๆนะครับ ก็ฝรั่งเศส รอบที่ผ่านมาก็ถือว่า อ่าเอาชนะอีกหนึ่งทีมเต็งนะครับ ก็คือการชนะ อังกฤษไป สองหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่ามีเรื่องของโชคช่วยด้วยนะ เพราะอังกฤษเกือบได้ประตูตีเสมอช่วงท้ายเกม แต่ว่าสุดท้าย แฮร์รี่เคนนะครับยิงจุดโทษไม่เข้านะ ก็สุดท้ายเป็นอ่าฝรั่งเศสชนะไป สองหนึ่ง นะครับ ก็ยังคงเกมรุกดีต่อเนื่องนะตลอดช่วงที่ผ่านมานะครับ ตลอด ห้าถึงหก เกมที่ผ่านมานะครับ ส่วนโมร็อกโกนะครับอ่าก็ถือว่าสร้างเซอร์ไพรส์มาเหมือนกันนะ ปีนี้เป็นม้ามืดเลยนะครับ เกมล่าสุด ก็พลิกล็อกนะครับ เอาชนะโปรตุเกสไปแบบเก็บ clean sheet ด้วยนะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับก็จะบอกว่าเป็นทีมที่ ปีนี้เป็นม้ามืดนะครับ แล้วก็มีเกมรับที่แข็งแกร่งเป็นระเบียบมากๆนะครับ ก็ปีนี้โมร็อกโกเก็บไปแล้ว สี่ clean sheet จาก ห้า เกมก็ต้องบอกว่า ผลงานดีมาก มากๆเลยนะครับผม วันนี้ต้องบอกว่าน่าจะสู้กันสนุกแหละ เพราะว่าฝรั่งเศสก็น่าจะเป็นฝ่ายเปิดเกมบุกเข้าใส่นะ ส่วนโมร็อกโกก็น่าจะเป็นฝ่าย เน้นรับและรอสวนกลับเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเกมนี้ต้องบอกว่า ถือเป็นงานที่หนักนะ เพราะฝรั่งเศสก็ถือว่ามีประสบการณ์ที่ มากกว่า นะครับ แล้วก็ ผู้เล่นแต่ละคนมีประสบการณ์มากกว่า ก็ส่วนใหญ่จะเป็น ผู้เล่นที่คว้าแชมป์จากเมื่อ สี่ ปีก่อนต้องบอกว่าเรื่องประสบการณ์ความเก่าถือว่ามีมากกว่าเนี่ยแต่โมร็อกโกก็ถือว่าเป็นทีมที่สู้ได้สู้ได้ดีนะครับ มีใจสู้เหมือนกันนะครับผม ผมว่าเกมนี้นะครับไม่ใช่งานที่ง่ายของฝรั่งเศสเลยผมคิดว่าวันนี้โมร็อกโกก็ถือว่ามีผู้เล่นหลายคนที่เล่นในยุโรปอยู่เยอะ เล่นกับทีมดังๆผมคิดว่าวันนี้ถ้าเกิดเล่นได้แบบ ที่ผ่านมาเกมรับมีระเบียบเหมือนเดิมผมคิดว่าวันนี้ในช่วง เก้าสิบ นาทีถือว่ายันอยู่นะครับราคาเปิดมาวันนี้ให้ฝรั่งเศสต่อค่อนข้างแพงด้วยนะที่หนึ่งลูกผมว่าวันนี้ให้เลือก รองที่โมร็อกโกดีกว่าเชื่อว่าใน เก้าสิบ นาทีไม่น่าแพ้นะครับ อ่ะวันนี้ก็จัดมาแค่คู่เดียวละกันนะครับก็ฝากไว้ในฟุตบอลโลกนะครับรอบรองชนะเลิศก็ให้เลือกมองที่โมร็อกโกแล้วกันเชื่อว่าวันนี้ น่าจะไม่แพ้ในช่วงเวลา เก้าสิบ นาทีนะครับผม สวัสดีครับ